สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผม Mfusher กันอีกแล้วนะครับผมมา วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Grand Theft Auto V หรือ GTA:V กันใน part ที่ สี่ แล้วนะครับผม โอเค วิธี biker นะฮะทำไมขับรถออกมาไม่ถึง ห้า ที มีเสียงระเบิด My God โอเค มาดูแผนที่กันก่อน ภารกิจหลักมันจะมีของไมเคิลกับแฟรงกินนะฮะ ตรงนี้ผมไปทำของไมเคิลก่อนดีกว่า สารสัมพันธไมตรีนะครับผม เพราะว่าเราเพิ่งขโมยรถของไมเคิลไม่ใช่รถรถของไมเคิลสิรถของลูกชายไมเคิลมาเมื่อไม่นานนี้เองนะฮะ แล้วก็เพิ่งสนิทกันไม่มาก อืม วิถี biker ฮะ โอเคทางซ้ายหน่อย ตัดไฟแดงโอ้ผ่าไฟแดงเนี่ย วิถี biker ว้าเลี้ยวซ้ายขวา ผมจะพยายามขับให้มันไม่ชนแล้วกันนะ จะพยายามนะ <laughs> นี่เล่นก็ชนนั่นไง ผมจะพยายามขับให้มันไม่ชนนะกันนะให้พยายามไม่ชน พยายามไม่ชนนั่นไงล่ะฮะ โหยรถพังหมด บรืนเร่งเครื่องเร่งเครื่องบรืนบืนนั่นแหละนั่นแหละขับรถได้ดีมากเฟส แล้วรถกูอยู่นี่นี่ว่าจอดนี่ฮะจอดเทียบกันเลยโอเค ไปที่บ้านของไมเคิล เดซานตา ดูซิว่าวันนี้เราจะมีภารกิจอะไรกับไมเคิลใครวะเนี่ยอ้าวแม่งเอ้ย ชิบหายทำไมแต่งตัวเก่งขนาด ในลายเสือขนาดนั้นวะ
Hey, you!
เฮ้ยมึงหยุดนะ
Michael, calm down.
ไมเคิลใจเย็นเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นแหละ
Standing.
เธอยัดกับชู้ในพี่ใน
You in?
ในเตียงนอนของฉัน
Let's roll. Let's get this motherfucker.
ประมาณนี้
Just don't kill him!
อย่าฆ่าเขานะ นี่มันนี่มันเทรนเนอร์ที่สอนเทนนิสกับให้เมียไมเคิลนี่หว่า โอ้นี่มันคบชู้กันเลยนี่หว่า งานนี้มีมีเหลืองฮะไมเคิลไม่เอาตายแน่นอน
You okay, homie? What happened?
Guy bounced my wife is what happened.
Which guy?
ไอ้นั่นมันยัดเมียข้า
Tennis.
Tennis coach?
มาฮะมึงทำเมียไมเคิลมึงคิดผิดซะแล้วดิฟดิฟดิฟโอ้ยลืมไปไม่ไม่
Man, we gotta
ไมเคิลขับนะฮะไม่ใช่แฟรงกินขับ
dog.
Yeah, I'm a cuckold, a snob, and a
มึงยัดเมียกู มึงไม่รอดแน่ เป็ดนั่นไงกูชนแล้วฮะ ป้าโดหน้าบุบไป นับวันกูยิ่งขับรถเหมือนคายเวลี่ มึงจะหนีไปไหนเวนมึงยัดเมียกูไอ้ What the fuck
Get out the way.
ไว้เนย
Man, I think we lost his ass.
He lives somewhere up in the
แม่งเอ้ยพวกฉันคิดว่าเราพลาดเราคาดจากมันแล้วแหละ แหมไม่เป็นไรฮะไมเคิลรู้ที่ที่มันอยู่นะครับผม ดิ ฟขวา
Yeah, this
นี่ขับแบบคนหัวร้อนนะ
Hey,
ฮะ
he on one of these fucking houses.
นั่นไงรถ
Yeah, keep your eye out.
นั่นไงรถมันอยู่นั่นกูชนก่อนได้ไหมเนี่ยชนไม่ได้ด้วย
He left his car. Check it out. Little prick's up there, look.
Oh, shit. Coach doing all right for himself.
ไม่โคตรมึงรวยจังไวสัตว์บ้านแม่งใหญ่ชิบหาย
You ran off before we could settle our debts!
Michael, bud! You got the wrong idea, man!
จอดตรงนี้แล้วกันนะ ฮะ
He's about to have a real clear idea where I'm coming from.
จอดแย่เบเบ
There's a winch
ลง
in the back of the truck. Tied a cable to one of those supports up there.
You finna pull his deck down?
Hey, that prick pulled my marriage down.
Man, you really gonna be this fucking dramatic?
Yeah, whatever.
I told you I comped the session, bud!
Well, there were a lot of freaking sessions, bud.
ไอ้แกในลายเสือด้วยว่ะโอ้โห
I'm thinking you were working on more than just her backhand.
Mandy's backhand has come a long way, bro. But sometimes it's gotta get worse to get better.
Yeah, well, maybe I should come up there and practice my backhand. On your face!
Oh, Bud, your negative energy is seriously bringing me down.
<laughs> Oh, I hope it is, bud.
แฟรงกินก็
We hooked up, man.
You come into my house, take my money, and nail my wife?
เกี่ยวสลิงเรียบร้อยแล้วนะ ฮะ
Are you fucking kidding me?
I'm gonna stick up my hand and say that was uncool, bud. My bad. Seriously.
ฉันผิดเองขอโทษด้วยอะไรประมาณนี้
How fucking magnanimous!
มึงก็ตังกูไปยังมา ยัดเมียกูอีกงั้นเห
May I please offer you my applause?
รอ
You fucking motherfucker!
มึงวันนี้ชอบเพื่อสารเร็ว
And we'll see how you like it when someone fucks with your shit!
เย็ดเค หัวร้อนนะฮะ
Oh, hey.
กูเสียตังค์ให้มึงมาสอนเทนนิสไม่พอยังจะมาเอาเมียกูอีกนี่ไมเคิล
Here we go!
ลุยกันเลยจัดไปพวกอ่าน
Dude, you are properly crazy.
พังพังพัง
Oh, shit. You see this shit, dog?
พัง
Man, get some force on that motherfucker.
พังแน่มึงงานนี้โอ้ จะไหลไหลไหลนิดเดียวนิดเดียว
Man, homie ain't grubbing outside tonight, dog. Boom, give it some.
อีกแค่นิดเดียวอย่างนั้นเซ่เออพังฮะเออตกเขากันไปเลยทีเดียวนี่คือข้อเสียของการมีบ้านติดภูเขานะครับผม
Yeah! Fuck, come on!
Fuck, man, fuck.
Fuck man fuck
Oh, we did it! Fuck his ass!
โอเค
Yeah, fuck him.
สะใจชิบหาย ฮะพังบ้าน
Was we really trying to pull that dude house off the fucking hill?
คืน
Hey, we were trying to teach him a fucking lesson.
Now that's an expensive bitch-ass lesson, man.
เฮ้ยโอ้ โหรถแม่งซ่อมได้ด้วยอ่ะ
Maybe he'll keep it on the court and out of my wife.
อุบา เข้า cutscene ทีเดียวเลยรถแม่งจากสภาพที่พังๆกลายเป็นกลับมาเป็นเหมือน
Yeah, he not taking no housewives back to that motherfucker.
Hey, it's a service to the fucking community.
ใหม่เลย ไปที่บ้านของไมเคิลต่อนะฮะเอ้ยหมามาดิเว้ยใครโทรมา
Mister DeSanta,
คุณเดซันต้า
what the hell? That's not my house!
นั่นไม่ใช่บ้านผมนะ
Bullshit.
Oh,
ช่างแม่งดิ
bro, I couldn't afford a place like that.
เอาชิบหายนั่นไม่ใช่
I'm a tennis coach.
บ้านของไอ้โค้ดนะฮะ
I hit balls for a living.
บ้านใครวะน่ะ
I was just hiding there.
You!
โอ้
You're a dead one!
มึงตายแน่
Green light! Green light! Martin Madrazo, give you green light!
มาเตนมาดานโซ ไฟเขียวแล้ว
Oh, I'm scared, lady.
ชิบหาย
Just fucking terrified.
เอาชิบหายมีคนมาตามฆ่ากูอีก what the fuck มีปืนปะวะ
Hey, man, that's a mean-looking motherfucking essays right behind
มีปืนนี่ ว่ามา เหอะ มาเหอะ มาเหอะ
You kidding me?
มาเหอะ มา เหอะ
Kid, can you do something?
มาเหอะ มา เหอะ
I give it a go, man. Keep driving.
นี่
We can handle this, right?
เอาไงครับ
Screw 'em.
เปลี่ยนเป็นแฟรงกินต่อนะฮะ เราจะไม่หนีฮะผม
We got a book, man. Go.
How much distance we got between us?
Hey, let's go. Let's leave them behind.
บอทมึงขับไปไหนนะฮะ
Can you see him?
โหชนอีก โอ้ ตาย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 
Push the pedal, man. We gotta move.
จอดครับจอด ให้บอทขับแล้วมันดูแบบกวนตีนดีไงไม่รู้
Ice that motherfucker!
ลงแม่งเลยทนไม่ไหวแล้ว
This America.
มาดิ มาดิ
Understand?
มาดิ เออเอาไง ไปฮะ
Essays is booked.
ไปต่อ
All right, let's go back home.
กลับบ้านกันดีกว่า
Shit. You did good.
ถือว่า เป็นบทเรียน
I mean, your aim's all over the place, but you were a help.
สำหรับผมแล้วกันนะว่า ผมจะไม่ ปล่อยให้
Ah, uh, thanks.
ไมเคิลขับ รถอีกแบบ
I guess.
Hey, don't get defensive.
ไงอะ ให้ไมเคิลเป็น
Go to a shooting range.
เอ ไอ แล้วขับรถอะ
Work on your aim.
มันขับได้โง่เง่าต่อตุนมากๆเลย
Fuck, man. Shit, you good?
โอเคจอดฮะจอดเข้าบ้าน
Fine as wine. Got a few knocks. You okay? I mean, you did good, kid.
โอเค
Man, I'm cool, man.
จอด
I mean, you, mentally.
ลง
Whew. Hey, thanks for the help out there today, kid.
ขอบคุณที่ช่วยในวันนี้นะไอ้ หนุ่ม
I had no idea it was gonna get that hot.
Shit, pulling houses off the hillside sure has a weird way of fucking with people.
Yeah, well, I thought I was through with all that shit. I don't know what the hell's going on.
Oh, shit, I think we about to find out.
โอ้อะไรมาอีกวะ น่ะ โหมาเป็นแก๊งเลยเว้ย
You know who I am?
มึง รู้กูเป็นใคร
Do you know who I am?
มึงรู้กูเป็นใคร รู้ไหม
No.
Do you?
ไม่นี่
You?
มึงรู้ไหม ฮะ
Think so.
Good.
ฉันคิดว่ารู้นะ
I know who you are.
ใคร
I know where you live. Who are you?
กูรู้มึงเป็นใครแล้วรู้มึงที่ไหนผมแฟรงคลิน
License.
yes ขอบัตรหน่อยเออมีขอบัตร
Now,
ตอนนี้แฟรงกิน
Franklin, maybe help Mister DeSanta here.
บางทีอาจจะช่วยมิสเตอร์ซันต้าก็ได้นะว่า ผมคือใคร
I think Martin Madrazo.
ผมคิดว่าคุณคือมาร์ตินมาดาโซเด็กดีมาก
Maybe give him a little of a background.
Man, Mister Madrazo,
พวกนี้คือมิสเตอร์มาดา
it,
มาดาโซมา
Mister Madrazo is a legitimate businessman who was wrongfully accused of running a Mexican-American gang and a narcotic ring, but the charges were dropped because of the witnesses came up missing.
ดาโซนี่คือ เป็นมาเฟียมานี้ปะ วะ
Smart kid. Now,
เยี่ยมเลยไอ้หนุ่ม
Michael,
ว้าวไมเคิล
got a question for you.
ฉันมีคำถามสำหรับแกหน่อยนี่คำถามเต็มเต็มมือ
Did you put an architectural, significant, modernist wonder home
ไปพังบ้านมา
down the hillside in Vinewood Hill?
ร์ตินมารันโซ นะฮะชิบหายไมเคิล
I thought the owner was banging my wife.
Well, that was a strange house for a tennis coach.
<sighs> I wasn't thinking straight.
Mm, clearly.
Yeah.
Well, Natalia will need a hotel while you finance the rebuild, won't she?
นาตาเลีย นี่คือนาตาเลียนะฮะแหมชื่อสุดยอดเลย
Good. And I'm guessing here that the rebuild uh, will be somewhere in the two point five million range.
Of course.
Great.
อืมไม่เชื่อมลายซ้ำอีกนะฮะ โคตรหยาม
That's nice.
เย็นจริงเลย
Come on, man.
มาเลยพวก
Damn, you all right?
แม่บ้าจริงโอเคเปล่า
Never better.
ไม่เคยไม่เคยเจอขนาดนี้มาก่อน
So what now?
เอาไงต่อดีล่ะ
Looks like I'm gonna have to postpone my retirement. Fuck.
เมียยังมีชู้ไม่ พอยังมีเรื่องกับมาร์
Ah, oh, man, I'm mortgaged up to my eyeballs.
ตินมาดันโซอีก ชีวิตนี้มึงจะ มีอะไรดีมากไปไหมเนี่ยไม
I only know one way to make money.
ไมเคิล
I'm gonna have to give an old friend a call. Lester.
ต้องฝากเพื่อนเก่าเลส เตอร์
I think he's in town somewhere. I'm gonna have to track him down. Just give me a little alone time, all right?
All right, dog.
โอเคพวก กูสวยซ้ำสวยซ้อนไมเคิลคงคิดอย่างนี้นะฮะ โอเค จบภารกิจนี้หรือเปล่า จบจริงด้วยนะครับผม continue ไปต่อเลย
Hello. Is this still the number for Lester Crest?
นี่คือ เบอร์ของเลสเตอร์เคสหรือเปล่าใคร
Who's asking?
Who's asking?
พูดวะ
Who's asking?
ใครพูดวะ ใคร พูดวะ
You're awful cagey. Even for a dead man, Michael.
Ooh, you don't sound good, buddy.
<laughs> Tactful and charming, even in death.
เพื่อนเก่ากันนะ ฮะ
Hey, come see me, old friend.
เลสเตอร์
I'm living in Los Santos, just like you. Murrieta Heights.
Whoa, whoa, wait. Hey, how do you... Hello? You fucker.
เหมือนเลสเตอร์มันรู้ว่าเราอยู่ที่ไหนแล้ว แล้วมันก็ตกใจว่า เฮ้ย มันรู้ได้ไงวะว่าประมาณเนี้ย เลสเตอร์นี่มันเป็นแบบจอมแฮกเกอร์ในตำนานเลยก็ว่าได้ เก่งด้านไอทีเก่งทุกอย่างอะ่ะจอด ออดี้ครับจอด ดีมาก ออดี้ทำงานดีดี
Going on?
ลงไป
Don't act like a tough guy.
ลงไป ลงไปหัวทอง ลงไป ปิดเพลงก่อนเพลงอะไรของมึงเนี่ย ไม่ฟัง โอเค จอดก่อนนะฮะ ดูแผนที่ก่อนไปที่ไหน ไปตรงนี่คือเลสเตอร์ L โอเค มาฝั่งนี้ก่อนเลย คุณหมอโทรมานะฮะ
Doc, hey.
Michael, I'm looking through my appointment book and I don't see your name.
Yeah, well, I'm more of a walk-in guy, Doc.
โอ้โห โอ้โหโอ้โหเซ เซเซ
You know that.
Walk-ins are more expensive, but I'm always happy to accommodate.
ดีไม่ ชน วายไม่ชน แหมท้าย แม่งมันขูดไป
Sure, you'll accommodate me as long as I got money in my pocket, right?
แล้ว เซ็งเลยฮะท่านผู้ ชม
I'm in a bad way, Doc. I might come by soon.
ชนแม่งเลยรถ มันไส้มันไส้ พุ่งชนเสาไฟฟ้า เอื้อ เอื้อ โอ้โห กระกระจังหน้ากันชนหน้ากระโปรงหน้าหายหมด แหม รถสภาพนี้เท่มากเลยฮะ Audi อาร์ แปด Limited Edition by ท่านหลอด <laughs> ดีฟจอดจอด โอเค จอดฮะ มาที่บ้านของเรสเตอร์ ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู มีกล้องวงจรปิดข้างหน้านะฮะ นี่ fuck you
Fuck you, Lester. You gonna let me in or what?
fuck you Lester
Give me a minute.
ขอลาสักครู่หนึ่ง มา บ้านรกจัง วะเลสเตอร์
I was wondering when you'd show up.
I was dead.
Praise be.
เฮ้ย เลสเตอร์
You weren't very dead.
เลสเตอร์มันเป็นคนพิการนิดนึงนะฮะ
You
แต่แม่งสมองนี่แบบ
need my help.
How do you know?
สุดติ่ง อัจฉริยะ เลยก็ว่าได้
'Cause you came here. Why else would you?
ขาไม่ค่อยดีแต่เสือกวางแผนเก่งชิบ หาย
I haven't been a good friend for you, Lester. I know that.
And you're gonna make it up to me by doing whatever I ask. Or rather, I, I mean, I need something done, you need to know something, so why not help each other?
I gotta make some dough.
So you're back in the game?
I guess. Look, Lester, about what happened.
เหมือนไมเคิลมันจะกลับเข้ามาวงการอีกครั้งนะฮะ
I know you never mentioned my name.
หลังจากมีเรื่องกับมาร์ติน มารา โซ
I know I'm not on any lists anywhere. I know you never betrayed me. As for you, you gotta figure that I never told anyone. That instead of gently decomposing in North Yankton, you're angrily decomposing in Los Santos with a shrink and a wife who don't love you no more.
Yeah. Yeah, well, <laughs> since you put it like that.
Hey, shut up a minute. I'm getting an iFind alert. That little college boy sack of shit, phony fuck.
Who? Jay Norris?
Yes, that fuck is a lying bastard. I've read his fucking emails. He's a fucking cheat.
I heard him say that he saved America.
What, by outsourcing all the jobs? By selling us little bits of plastic restricted access shit? Well, now it's payback time, you lying turd.
The hell are you talking about?
You are about to get that white-collar gig that you always dreamed of, Mikey. Here, take this, uh, fashionably retro weird for a forty-five-year-old man, but I cannot let go of the nineteen eighties bag, and dress yourself up like a billionaire math genius with low-level Asperger's. You better be ready for the minor glitch of your repulsive pseudo-messianic life.
Okay, Lester.
Get out of here! Call me when you're ready. We are about to put the Darwinism back in social Darwinism, and brother, it is gonna be fun.
You fucking kidding me? I'm a bank robber, not a web designer.
So we'll go robbing soon. I'll find something. Just like the old days.
อืม เหมือนเลสเตอร์เป็นโรคหอบด้วยนะฮะเนี่ย ตอนนี้เหมือนเลสเตอร์ส่งเราไปทำงานที่เกี่ยวกับพวกบริษัทดีไซเนอร์พวกไอทีอะไรพวกนี้นะฮะ เหมือนมันมีเรื่องกับพวกโปรแกรมเมอร์คนอื่น โอเค นั่งออดี้คันเดิม เพิ่มเติมคือรุ่น Limited Edition by ท่านหลอดนะครับผม กระโปรงรถกระจังหน้ารถหายหมดทุกอย่างฮะ โคตร Limited Edition แต่ความแรงยังเหมือนเดิมนะฮะ ไม่น่าเชื่อ พังขนาดนี้ไม่ยังขับได้เร็วชิบหาย เร็วแบบเหมือนรถปกติธรรมดา อือหือ เร็วมากๆ รถโคตรซิ่ง อืม เออ ชนครับชน โอ้มุ้ย ชนแล้วชนเล่าชนแล้วชนอีกนะฮะ นี่ วิไปเขาเร่งไปเขาเร่ง เลี้ยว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  นั่นแหละ โอ้ยเช็ด ไม่ไหวแล้วฮะ รถมันสภาพกากไป มันต้องสภาพอย่างนี้สิ เร่งเครื่องครับเร่งเครื่อง บืนนี่ขับย้อนสอนฮะ ท้าทาย ท้าทาย เอ ไอ ซะหน่อยนี่ จอดที่หน้าร้านชนเก้าอี้ไปหนึ่งตัว เป็ดเป็ด โอเค เข้าไปซื้อชุด
Ah,
โทษนะครับ
excuse me. I got this interview at this tech company. I'm thinking I need something, I don't know, geeky.
จะหาเสื้อใส่กิกกี้
Youth.
Lost your job and the world's moved on, huh? That's too bad.
I didn't lose my job.
Of course. Got too old, got outsourced. Same thing happened to my dad. Now you gotta fit in with a different generation. Hmm? What about a vest and some cargo shorts?
All right.
เสื้อโชว์ตัวนี้แน่นะต้องซื้อ The fuck ทำไมมันดูติ่มจังวะ เขียว ติ่มมากชุดไม่ เอาชุดดำเหลืองแล้วกัน ผมเป็นคนชอบ โทนดำเหลืองนะฮะ
Yup, that's as useful as you're gonna get.
เอากางเกงเหรอ โอ้ the fuck เกงก็ติ่ม
Dignity aside, I think that might just
มัน <laughs> กู ฮามึงมากเลยไมเคิล
Good luck at the interview.
ชุดไม่เหมาะกับเองอะมัน
Goodbye.
เหมือน ผู้ใหญ่ที่ทำตัวเป็นเด็กอะ <laughs> ไม่ด่านะเว้ย แต่แบบมันเหมือนจริง ชุดโคตรเต็มเลย ไปอะไมเคิลเวิร์น เลสเตอร์โทรมาอีกแล้ว
Michael?
ไมเคิ
I'm all dressed up.
ล
Now, you want to run me through this thing?
นี่
The prototype is somewhere in the Life Invader office.
แทรกกลางฮะแทรก กลาง
Find it and fit it with the device in your bag.
โอเคพอ ก่อนดีกว่า กูไม่ใช่แฟรงกิน
Just gonna let me in?
โอ้โห เกือบ ชน
Why wouldn't they if you look the part? Hang around till someone opens the door and act entitled.
โอ้ my god เป็นไม่ได้จังใด เกือบชนแล้วไงล่ะ แทรกกลางเข้าไป เออ โป้ปาดหน้า ไฟดงไฟแดงอะไรไม่รู้จักเกมนี้ เคจอด โอ้โห จอดเท่มาก วิ่งเข้า checkpoint แม่งเลย รถเจมส์บอนด์ปะเนี่ย ไม่ใช่นี่หว่า โดดขึ้นไปฮะ ติดกด control เมื่อกี้นี้ <laughs> ไปเล่น Division มากไปหน่อย
Hey.
ชุดดีไซเนอร์เป็นอย่างนี้เนี่ย
Oh, great. Uh, P M's pushing for more functionality. <laughs> But we are maxed. I mean, if anything, we have to strip features, especially if we plan on releasing a fully priced update a year later.
Yeah.
Oh my, you know, it's...
Yeah, well, you know, you gotta do what you gotta do, you know?
<laughs> I mean, we're talking beta in Q four, maybe Q three. Look, milestones are one thing, but when design is changing its mind seemingly <laughs> overnight, there's not much you can do about it.
Yeah.
You know what I'm saying?
Look, uh, my union allocated smoke break's about up, so.
Wait a minute. Do I know you?
Yeah, I think so.
I, I T temp, right?
Yeah.
You know, you gotta do something for me.
Ah, you gotta put it in a ticket.
Uh, no. I'd like to keep this one out of the database, if you know what I mean.
แหมเป็นการแฝงตัวที่แนบเนียนมาก ตามโปรแกรมเมอร์ไปนี่โปรแกรมเมอร์เนี่ย มันแต่งตัวติดจริงๆ
I'm turning consultant when we release. Consulting consulters.
Hi.
โอเค ขึ้นไป โอ้ บริษัทโปรแกรมเมอร์น่าอยู่มาก
Chill out on the beanbag. Marcus will be right out.
ดู modern ไงไม่รู้นะ มีตู้เกมด้วย คลาสสิกชิบหาย
Really?
Time
The brief was for a relaxed, creative individual, the kind that preferred a beanbag over a wheelchair.
to dog around โอเค โต๊ะมึงใช่ไหมเนี่ย
Here you go.
โอเค เนี่ยแหละ
If you guys let me use the O S I requested, this wouldn't be a problem.
มึงให้คนที่ไม่เก่งคอมพิวเตอร์มาทำโอ้
This is a filthy hard drive, bro.
holy shit เว็บโป้ นี่หว่า
Ah, uh, got any antivirus software?
โอ้โหเวลาเวลาเอาเมาส์นี้ นิ้วกลางเลยนะเว็บโป้
I think so. Behind this junk on the left.
งั้นเลย ปิด
Clicked an N S F W link, bro.
มึงไปเข้าเว็บโป้ได้ไงเนี่ยเฮ้ย
Bit me on the ass.
Yeah, not safe for work, huh?
โอ้ my god
You know, my son's computer runs into the same kind of problems.
holy shit
I'll close the pop-ups, see what I can do.
damn it ปิดปิด
Your son codes?
เรียบร้อ ย
Start them early, bro. You write your best stuff in your tweens.
สแกนคอมพิวเตอร์
There it goes.
ไปถึงขั้นโปรแกรมเมอร์แต่มึงแก้ปัญหาแค่นี้ไม่ได้เนี่ยนะ my god
It might be why I get all these migraines.
เรียบร้อย
Seriously, it, it might be why.
And that should do it. Why don't you try and keep things strictly safe for work from now on?
Hey, have you seen the prototype in the demo room? <laughs> When Norris announces it at the keynote, minds are gonna blow.
Yes, they are.
โอเค
When we go mobile, we'll be able to track all their movements. We'll know everything. That's so cool.
Life Life Invader อืมโทรศัพท์ เปิดกระเป๋ามาอะไร มีแค่ชิป
Mm, nice.
เอาไปใส่ในโทรศัพท์มันนะ โอเค เหมือนเดิม ปิดเรียบร้อย แล้วมันก็ทิ้งกระเป๋าไว้เนี่ยนะ What the fuck ไม่
Making history, dude.
มึงแทรกซึมเข้ามาได้แบบความจริงเป็นผมผมจะเอา <laughs> กระเป๋าออกไปด้วยนะ
Bye.
แต่ช่างมันฮะ คงไม่มีใครมานั่งคิดถึงกระเป๋าหรอกว่าเฮ้ยนี่กระเป๋าใครเนี่ยอะไรประมาณนี้
Ow!
Come on, you're gonna have to learn the foot bag if you want to get a job here, okay? Follow me.
Okay.
เป็นการแทรกซึมที่แนบเนียนมาก โอเคเรานะครับมาทางขวา
Totally non-passive aggressive note on it.
ทางเข้ามึงยังอลังการเลย ธีมสีม่วง Thank you แม่สาวน้อย เปิดประตูให้ด้วย What's the keynote at Michael House คือกลับไปที่บ้าน Michael นะฮะ กับคันไหนดีวะ โอเค วิ่งวิ่งเอาฮะ นี่ไงพอดีเลย อ่า บีบต้องบีบแต่ โอ้ ใช้อาวุธไม่ได้ซะด้วย ชิบหาย ไปไหน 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 fuck ออกไป นี่ บีบแต่ใส่ไมเคิลเดซันต้า คิดผิดซะแล้วอีหนู โทรหาเลสเตอร์
Hey, Michael, hold on, hold on.
ซ้าย
Domed! I domed ya!
นี่
Lester,
นี่
the thing's in the prototype.
นี่ ปาดซ้ายปาดขวา
I'm going home to watch the keynote.
Teabag time, my friend!
Lester, did you hear me? Are you playing that game?
Yeah, yeah, sorry, phone is rigged.
จอดนี้แม่งเลยอะอินดี้ สัตว์
Now, what's your problem? You don't like shooters?
เค วิ่งเข้าบ้าน
They're all the same. Besides, you know me. I'm a movie guy. Classic Vinewood.
Classic Vinewood ended thirty years ago. Now it's just superheroes, romantic comedies, and remakes. None of
<laughs> Oh my god, you guys are so lame!
Out.
No! I'm watching Fame or Shame!
ออกไป ไม่หนูดูทีวีอยู่นะ
Tits. Give me that.
เออ แค้นโกรธพ่อโห ครอบครัวไมเคิลเป็นครอบครัวที่แบบไม่ค่อยอบอุ่นเท่าไหร่นะฮะ เชงวิลไม่ดูดูเงี้ยแหละ มา มาแล้ว Life Invader J Norris
Hey, this company has come a long way since we started it in my parents' pool house in East Carroll. Today, you're about to witness a new phase. Full-on, weapons-grade, red alert, world domination. We have put a billion people's private data in the public Domain, and we have milked every penny we could in the process. And we have one of the youngest workforces in the world. An average age of only fourteen point four years? That's not just impressive, it's revolutionary! Today, right here, we are about to make the next step. Prepare to witness the future.
แต่ทำไมท่า future มึง ทุเรศชิบหาย <laughs> เป็นท่าแบบผสมพันธุ์อย่ารู้
The Life Invader mobile device.
โทรศัพท์ของ Light Invader
Yes, we've invented something no one else has ever thought of.
โอเคกดโทรศัพท์ขึ้นมา Contact
A small, personal,
เจนอลิสเอา
computerized device.
โถยหายดิ
Huh.
อ่า
I think someone's trying to talk with me.
ฮัลโหลตุ้งวิเค
Oh, Jesus!
โอ้เลสเตอร์เล่นแรงชิบหาย
Whoa!
โอ้ my god ถึงกับอึ้งเลยนะฮะ ไมไมเคิลถึงกับ what the fuck is this ผ่านแล้วนะครับผม โอเค อ้าวทำไมกูอยู่ข้างนอกบ้านวะเนี่ย what the fuck ฮ่าฮ่าเลสเตอร์
Les, that was heavy. You watching the news?
I don't have to. I'm watching the markets.
โหเลสเตอร์มึงเล่นแรงชิบหายเลย
I'll be trading pure alpha till close.
เอาถึงตายเลยอะ
All right. Hey, about that other thing. You know, the score.
Oh, yeah, yeah, absolutely. Let's do it. Put on a suit, look somewhat professional, and meet me at my warehouse off the L S freeway. Oh, uh, and I'm about to email you a link for the exchange. You can put in some trades of your own.
I'm trying to stay off the day trading. Uh, but maybe I'll take a look.
โอเค สรุปเมื่อกี้นี้นะฮะ เลสเตอร์ให้เราแต่งชุดสูทและให้ไปหามันที่สำนักงานของมันนะครับผม ส่วนตอนนี้ผม Mfusher ก็ต้องขอตัด จี ที เอ V Part ที่สี่ไว้เท่านี้ก่อนนะฮะ กับการแต่งชุดเอ๋อของไมเคิลเดซานต้า เดี๋ยวเรามาต่อกันใน จี ที เอ Part ที่ห้านะครับผม part นี้ก็ต้องบ๊ายบาย เจอกัน part ห้าฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมพวาง
Come on!